คนวันนี้เราก็จะมาเล่น อาร์ โอ วี กันนะครับ เราก็จะมาตีป้อมกันนะครับ ผมอยากตีป้อม ผมก็ต้องได้ตีป้อมครับ โอเคครับ มา โอเค จะเล่นอะไรดีครับทุกคน อืม ซึ่ง อ่ะ เล่นเมนตัวเองครับ เล่นเมนตัวเองนะครับ โอเค ไม่รู้นะว่าจะเล่นคล่องเหมือนแต่ก่อนไหม เพราะว่าไม่ได้หยิบเอรันดอร์มาเล่นนานมากๆ ไม่ได้หยิบมาเล่น ห่างหายจากการเล่นเอรันดอร์ไปหลายอาทิตย์เลยอะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้อยู่ไหมนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ โอเค ไป เริ่มเลย มา โอเคครับ โอเค รอโหลดครับ โอเค มาดูกันนะครับว่าจะแพ้หรือชนะนะ โอเค รอเพื่อนเขาโหลดอยู่นะครับ โอเค โอเค เราก็เข้าเกมกันแล้วนะครับ โอเค เราก็ลุยป่าเลยนะครับ ป่า ต้องชนะนะครับ ตอนนี้ ต้องชนะ ถึงจะแบบ
Everything is worth cherishing.
ไม่ได้เล่นนาน แต่ก็ไม่รู้นะว่าฝีมือจะในการแบบเล่นเมนตัวเองยังจะตกอยู่ไหมนะครับ โอเค มาเคลียร์เก็บคีปป่าก่อน โอเค โอเค เก็บคีปป่า
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
โอ เค มีคนมาช่วยป่าก็นะครับ มีคนมาช่วยป่าเนาะ โอเค ได้บูมาแล้ว โอเค ฟาร์มต่อ ฟาร์มคลิปต่อเรื่อยๆ ฟาร์มคลิปเรื่อยๆเลยครับ โอเค ไป อิรูเมีย
Sow the seeds of happiness
เขาจะมาแย่งป่าเรานะครับทุกคน
and harvest joy.
มีพี่ต้นไม้เขาไล่ให้แล้ว โอเค เราก็เคลียร์ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราบวกเขาไม่ได้หรอก ตอนนี้ ดูเราก็อยากช่วย โอเค
Has everything you will ever need.
ไป โอเค ช่วยเพื่อนก่อน โอเค สามเลยเหรอ ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวมั้ง โอเค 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 โอ้ โอ้ ตาย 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 นัวเนียกันมาก เราไม่ไหวฮะ เราไม่ไหว แล้วก็บอกอยู่ว่า ช่วงแรกๆเรายังทำอะไรเขาไม่ได้
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
นะครับ โอเค ไป เราก็มาเคลียร์คลิปต่อ <sighs> เพื่อนเราตายไปแล้วสองนะครับทุกคน คลิปนี้แพ้หรือชนะไม่สำคัญนะครับ ยังไงก็จะเอาลงช่องอยู่ดีนะ <laughs> ถือว่าเป็นการกลับมาเล่นเมนตัวเองในรอบหลายอาทิตย์ที่หายหายไปนะครับ ว่าเออจะเล่นได้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
Yes. I will send darkness back to where it came from.
อือฮึ ห่างหายจากการเล่นเมนตัวเองไปนานนะครับ โอเค ว้าย โดนตีไม่ไหว ไม่ไหว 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 ไม่ไหวจริงๆ เลือดน้อย โอ้ โอเค เราต้องรอออกของก่อน ตอนนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้ เราวิ่งเข้าไปเราก็ตุยอ่ะ เออ โอเค เคลียร์คลิป
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โอเค ไป ยาวๆ เคลียร์คลิปยาวๆ ตอนนี้อย่างน้อยเงินเราต้องนำเขาก่อนนะ อืม ยังไงเงินเราต้องนำเขาก่อน เฮ้ย เข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ ตีมังกรนะ
Time will ease the pain.
โอเค ตีมังกรยาวๆครับ คือฝั่งนั้นเขาแบบแรงมากอ่ะ เขาแรงมาก เงินเขานำเรา ไป
The forest has everything.
คือเราก็ถือว่าเราฟาร์มอยู่ยับยับอยู่นะ โอเค ไป มา แพ้หรือชนะไม่สำคัญนะตอนเนี้ย แต่ถ้าจะแพ้ต้องแพ้แบบสมเกียรตินะ อย่ามาแพ้เพราะยอมแพ้นะ ไม่เอานะ โอเค ทุกคน ตีคีปช่วยเพื่อนก่อน
Everything is worth cherishing.
โอเค เราไปแย่งคีปป่าเขาดีกว่า เพราะว่าไม่มีใครเฝ้า เราก็แย่งมาเลย อืม มันมีอิลูเมียเปิดแมปอะ คือเราแอบไม่ได้เลยอะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ นั่นๆๆมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม บอกแล้วว่ามาแล้ว ไบร์ทเนี่ย อีไบร์ทเวนนี่ อืม ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่ไหว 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 ไม่ไหวอะ เห็นไหม บอกแล้วว่าไม่ไหว
For a long time.
ก็ถือว่าการกลับมาเล่น เมนตัวเองที่แบบค่อนข้างสาหัสนิดนึง เพราะว่าห่างหายไปนาน อาจจะฝีมือตกหรืออะไรหลายๆอย่างนะ ก็คือแบบ แล้วฝั่งนั้นก็ตีแรงด้วยอ่ะ คือเราเข้าไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเห็นเงียบๆไปคือตั้งใจเล่นอยู่นะ โอเค คือเราแบบ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ดูสิ มีแต่ตัวแรงๆอ่ะ เธอ เอาป้อมเขา อืม ได้ป้อมเขาแล้วหนึ่ง ถ้าบวกไม่ได้ก็เอา อ่ะ เนี่ยเราเกลียดไบร์ทมากเลยอ่ะ เนาะ เนี่ย เราเกลียดมากเลยอ่ะ เราแพ้นางอ่ะ เอาจริงๆคือเรา ถือว่าฝีมือเราเล่นเมนตัวเองตกลงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เล่นนานเนาะ พอไม่ได้เล่นนานก็เลยแบบลืมๆปุ่ม ไม่รู้ว่าเอออะไรอย่างเงี้ย ต้องกดเร็วๆหน่อย และซึ่งวันนี้ก็เสียพลังงานไปเยอะ เพราะว่าอัดคลิปหลายคลิปมากเลย ก็เลยค่อนข้างเสียพลังงานไปเยอะหน่อย โอเค
The forest is my friend.
คลิปนี้แพ้หรือชนะไม่สำคัญนะ อืม ไม่สำคัญ เพราะว่าเราเล่นเอาสนุกเนาะ เราไม่ได้เล่นเอาเครียด ถ้าแพ้ก็ขอแพ้อย่างมีเกียรติแล้วกันนะครับ โอเค ไป โอเค เล่นเอาสนุกเนาะ ก็ อย่าพิมพ์ว่ากันเลยนะ ถ้าแบบเราเล่นกากหรือเราเล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานด้วย เอาจริงๆเราไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี นานเหมือนกันนะ อืม เราก็เลยฝีมือเราอาจจะตกๆ เพราะว่าหนึ่งเราคือ ต่อให้เราเล่นอยู่ เราก็ไปเล่นตัวอื่น เราก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเมนตัวเอง ก็เลยแบบฝีมือเมนตัวเองค่อนข้าง drop ลงนิดนึง เพราะว่า ช่วงเนี้ยหัดเล่นยุ้ยก็เลยค่อนข้างจะแบบ เลยแบบชอบกดปุ่มผิดอ่ะ อือฮึ โอเค อ่าโดนดึง ไปเลยค่ะ อ่า ฮ่าฝีมือตกจริงๆนะคะทุกคน เลนล่าง เลนล่าง โอเค
Your team has destroyed a tower.
ไป ไปครับ โอเค สู้ๆ สู้ๆ เอลสู้ เราเสียเปรียบเขาอยู่อะตอนเนี้ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราก็เล่นพลาดบ่อยด้วยแหละ เอาจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเมนตัวเองนานเนาะ โอเค ไป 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 ตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตอนนี้เงินเราตามเขาอยู่ อืม อืม เยอะอยู่ อืม ตีค่ะ ตี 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 ตอนนี้เข้มตึงมากนะ เพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งนั้นเขาเล่นเก่งอยู่นะ เอาจริง ยากเลยแหละ เอาจริงๆนะ
I will send darkness back to where it came from.
เงินเราตามเขาด้วยแหละ เอาจริงๆนะ ได้เวเลสค่ะ ทุกคน ก็เกือบตายอยู่นะ เอาจริงๆ ไม่ยอมค่ะ ถ้าจะแพ้ก็แพ้แบบสมเกียรติสิ หาที่กลับก่อน โอเค กลับไปเอาเลือดก่อน ทีมฝั่งนั้นเก่งมากเลยนะคะทุกคน
Everything is worth cherishing.
นะเออฝั่งนั้นเก่งมากเลยนะครับ โอเค อืม ฝั่งนั้นมันมีแต่ตัวแบบสตัน ตัวแบบ เนี่ย มันเยอะ มันเลยแบบค่อนข้างยากหน่อยสำหรับเราเนาะ เพราะยิ่งตัวเราเป็นตัวที่แบบแพ้ตัวสตันอยู่ โอเค ตอนนี้เครียดอยู่นะ ถ้าเห็นเงียบๆไปแปลว่ากำลังโฟกัสอยู่ มา เราก็ตีพยายาม พยายามออกของให้เยอะๆ
Harvest joy. Yes.
ตีเข้าไป
พอดีว่าเน็ตหมด สมัครเน็ตมา
เขาพูดกันเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนนะครับ เพราะว่าอัดคลิปอยู่เนาะ เราก็เลยแบบ อืม พี่เขาก็พูดกันแหละ แต่ว่าเราก็ โอเค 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 ไป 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 ลุย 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 ไป ยากนะตอนเนี้ย รู้สึกว่ายากมาก อ๋อ อ๋อ คือเอาจริงๆเรา เอาจริงๆเราเป็นคนที่เกลียดตัว ซีซี เยอะนะ เพราะว่าเรารู้สึกหมั่นไส้อะ ยิ่งเราเล่นเมนตัวเองอะ เป็นตัวที่แบบเราแพ้แบบสตัน แพ้แบบอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะ คือ เนี่ยเห็นไหม เราจะชอบถึกดูอย่างเดี๋ยวนี้ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยอะ เห็นไหม คือแบบ เราแบบแพ้ทาง แพ้ทางตัวที่แบบ สตัน ตัวแบบอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราใช้สกิลไม่ได้อะ คือเกลียดมาก อืม สู้หน่อยนะคะ โอเค โอเค ไป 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 อืม ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ตอนนี้น่าจะแพ้นะคะทุกคน น่า น่าจะแพ้นะครับทุกคน ก็พยายามจะไม่พูดขาดแล้วนะ คือเราจะลองทำคอนเทนต์แบบลองพูดครับทั้งไลฟ์ แต่ว่ามันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่า เราพยายามจะอันลองแอปแมนดูอ่ะ เออ คือแอปแมนพอแบบ คือแบบพอแบบพูดครับ มันก็ต้องพูดขาออกมา โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย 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 อ่า โดนลุม เฮ้อ อย่างที่บอกไปนั่นแหละเนาะ ก็คือคลิปเนี้ยเอาจริงๆนะ พยายามจะพูดครับนะ พยายามจะไม่พูดขานะ เพราะว่าคือเราก็ทำคอนเทนต์ด้วย เพราะว่าเราอยากได้คอนเทนต์ว่าลองแบบพูดแบบ ลองแบบแอปแมนเป็นผู้ชายหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบพอลองแบบจริงๆก็ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือแบบเรา เราแบบ มันมันรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเองอะเนาะพอลองพูดครับแล้วมันรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ จะลองทำนะจนกว่า จะพยายามแบบจะพยายามพูดครับ ทั้งคลิปนี้นะเอาจริงๆนะคลิปนี้จะพยายามไม่พูดขานะเอาจริงๆจะไม่ออกสาวนะคลิปเนี้ยจะพยายามไม่ออกสาวนะ จะลองแอปแมนไงคลิปแอปแมนอืมโอเคไปไปครับโอเคมามา เป็นคลิปพิเศษเนาะแค่คอนเทนต์สนุกสนุกครับ ก็จะพูดครับนะคลิปนี้จะพูดครับทั้งไลฟ์เลย จะไม่พูดขาเลย โอ้ยโดนตัน รู้สึกมี อ๋อ แรงอะทำไมฝั่งนั้นแรงจังโอ้โห ไม่ไหวจริงครับเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาจริงๆนะ โอเคโอเค ไป โอเค
The forest is my friend.
ไป โอเค โอเค เราไม่เครียดนะแต่เพื่อนเขาเครียดมากเลยเพื่อนทีมเราเขาเครียดมากเลย
I will follow you. Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โอ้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 มาแต่ไหนเนี่ยโอ้ คือแบบโอ้ตอนนี้แพ้แล้วล่ะเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งนั้นเขาเก่งมากยอมรับเลยว่าเขาเก่งมาก อืม โอเค ตอนนี้แพ้แล้วล่ะเนาะอืมแต่เราก็จะเล่นเอาสนุกเนาะเออเราไม่ได้เล่นเครียดเนาะ <sighs> โอเค ไป พอรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองแล้วรู้สึกว่า โอเคนะครับก็พยายามพูดครับแล้วนะพยายามจะพูดเป็นผู้ชายนะ โอเคครับมามามา คลิปนี้เอาง่ายๆว่าเป็นคลิปไม่ได้เน้นชนะเน้นแบบ เน้นคอนเทนต์ เน้นคอนเทนต์พูดครับนะครับโอเค เราจะแอปแมนแอปแมนหนึ่งวันนะครับโอเคแอปแมนแอปแมนหนึ่งคลิปนะ เออ ฝั่งนั้นมีแต่ตัวถึกๆอ่ะ เอาจริงๆถึกไม่พอแรงด้วย แล้วซึ่งสตันก็เยอะด้วย เราพูดตามตรงเราเสียเปรียบเขามาก เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราแบบ เราแพ้ตัวตันน่ะ เนี่ย เราแพ้มาก เอาจริงๆนะ โอเค มา ดูสิ ฝั่งนู้นเขาเข้มอ่ะ เออ เขาเข้มมาก เอาจริงๆนะ เราไม่โทษใครหรอก เราเล่นกากเองแหละ เราป่ากากเองแหละ แต่ก็ถือว่าเอาแค่คอนเทนต์ เอาสนุกเนาะ เล่นสนุกไม่ได้เล่นเครียด อืม โอเค คลิปนี้ยาวมาก เอาจริงๆนะ คือไม่รู้ว่าจะได้จบไหมเนี่ย เอาจริงๆนะ คือถ้าฝั่งนั้นไม่ยอมจบเราก็ไม่ยอมจบนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ คนดูห้ามเบื่อนะ เอาจริงๆ ห้ามเบื่อเรานะ เออ ช่องเราไม่เน้นตัดคลิปนะครับ อืม ช่องเราไม่เน้นตัดคลิปนะ เน้นแบบสดเลย เพราะว่าเอาง่ายๆนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจตัด ก็เลยจะแบบ เล่นสด เล่นสด พากย์สด พูดสด ทำสด เอาจริงๆ เรา เรา เราแบบเราไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือเราแบบ เราแบบแพ้มาก เราแพ้ตัวตันอ่ะ เราแพ้ตัวตันอ่ะ คือเราก็เหนื่อยนะ เอาจริงๆนะ วันนี้เอาจริงๆนะผมเหนื่อยมากเลยอ่ะ เพราะว่า คืออัดคลิป สามสี่ รอบ ไฟล์หายก็ต้องมาอัดใหม่อีก สามสี่ รอบ โอ้ย ก็เลยแบบรู้สึกเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยพอมาอัดคลิปใหม่ก็เลย คลิปนี้ก็เลยค่อนข้างจะดูแบบ ไม่มีอารมณ์ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเหนื่อย เอาง่ายๆเหนื่อย เหนื่อย เพราะว่า คือวันนี้อัดคลิปไปสามคลิป แต่ใช้ไม่ได้เลย คือคลิปใช้ไม่ได้เลย รอบแรกอัดคลิปอะ อัดคลิปนะ รอบแรกอะ อัดคลิปเกม เกมหนึ่ง อืม เกมหนึ่งอยู่ อัดไป อัดไป แต่ลืมอัดเสียง ก็เลยต้องแบบ ไปอัดใหม่ พออัด พอแบบ พออัดใหม่อย่างเงี้ย ก็ใช้ไม่ได้อีก เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปมัน มันสั้น มันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาอัดคลิป อาร์ โอ วี แทน พออัดคลิป อาร์ โอ วี ก็เล่นไป อาร์ โอ วี ตาหนึ่ง ตาก่อนหน้านั้นคือ คือเพื่อนเขายอมแพ้ทั้งที่แบบเรา เราแบบเหนือกว่ามากเลยนะ คือเราจะชนะอยู่แล้ว แต่ว่าฝั่งนั้นกดยอมแพ้ก่อน ฝั่งเรากดยอมแพ้ เราก็เลยแพ้ไปเลย คือแบบเอาจริงๆ คือฝั่งนั้น คือตาเมื่อกี้เราควรตาก่อนที่เราจะมาเล่นอ่ะ คือเราจะชนะแล้วนะ ตอนนี้ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้พูดบรรยายความรู้สึกโกรธไปนิดหน่อยนะ เพราะว่าคลิปมันนี่เหนื่อยมาก เพราะว่าอัดนาน อัดเยอะ อัดคลิปหลายคลิปมาก ตานี้ก็เลยค่อนข้างจะเล่นแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อัดคลิป อาร์ โอ วี นะ เล่นตาหนึ่งแต่พออัดปุ๊บ เสียงเพลงดัง ใช้ไม่ได้อีก ไม่ได้ยินเสียงพากย์ ก็เลย ไปอัดใหม่ ก็คือคลิปนี้แหละที่มาอัดใหม่นะ ก็เลยอัดได้แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็คือ เหนื่อยมาก แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เราเหนื่อยมากเลยอะในการตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน อืม บ๊ายบาย